นายแบบก็กลัวนะคะนายแบบ
สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่องพลายแซมอ๋อไม่ใช่นะครับพลายหนุ่มเสกนะครับ พูดผิดนะครับ อันนี้ก็ จะมาไอ ถ่ายทำเกี่ยวกับ การท่อง โปรโมทการท่องเที่ยวนะครับ กับพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ วันนี้นะครับ นะครับพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ ดูความแสนรู้และน่ารักของพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ
ทั้งขอกินทั้งอะไรด้วยนะคะ
นี่ครับ
นายแบบเราก็ กล้ากล้ากลัวๆนะคะ
ให้นายแบบขึ้นเลยก็ได้ครับ ขึ้นได้ครับ จริงครับจริงครับขึ้นเลยครับ อ่ารับรองได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไปเลยครับ ลองดูครับลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นผู้ควบคุมช้างนะครับ เจ้าของช้างตัวจริงนะครับ ดูครับก็กำลังตกลงกันอยู่นะครับว่าจะ ถ่ายทำ จะเอาท่าไหนนะครับ ขึ้นดีกว่าครับจะได้สวยครับ ได้ครับ
งั้นขออนุญาตนะครับ
ครับได้ครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
นายแบบขึ้นข้างบน ขึ้นได้ไหมครับพ่อ ขึ้นไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะส่งขาขึ้นไปเอง
ลองดูครับลองดู เอาเอาตั้งแต่ขึ้นเลยครับ
มือขวาจับหูครับ มือไปเท้าซ้ายเตะเตะตรงข้อ จับหูแน่นๆนะครับ
อ่าดูครับนายแบบของเราจะขึ้นช้างแล้วนะครับ
ขึ้นช้างได้ไหมนายแบบ
อ่าลองดูครับลอง
เตะข้อหลังเตะข้อหลัง
อ่ะเหยียบเหยียบข้างล่างด้วยครับเหยียบข้างล่างด้วยชั้นล่างก่อนแล้วครับแล้วค่อยชั้นชั้นบน อ่าเหยียบชั้นบนครับ
อ้าวเหยียบชั้นบน จับหูด้วยค่ะ
ต้องจับให้เต็มมือเลย
อ่า
เอาหนึ่งสอง
<laughs> เดี๋ยวให้ให้ให้พ่อขึ้นให้ดูก่อนครับแต่พ่อขึ้นให้ดูก่อนครับขึ้นให้ดูก่อน เนี่ยครับอย่างนี้ครับเนี่ย เนี่ยอีกมือก็ต้องเนี่ยโยกโยกนิดนึงครับอย่างนั้นนะครับ
ยกขึ้นสูงสูง
แล้วก็ค่อยโยก กระโดดขึ้น
ก็ถอดก็ดีเหมือนกันจะไม่ลื่นครับ อ่าจะได้ภาพสวยๆนะครับ
เพราะว่า เราจะขึ้นช้างได้หรือเปล่า
ในแบบยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับยังไงต้องขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> อ่าควานนี่จะเกษียณแล้วนะครับ <laughs> ยังปึงปังอยู่นะครับ
ทางนู้นเลยครับ
ดูครับ ต้องชมนะครับว่า
มือขวาจับหูแน่น
ดูครับดูครับ
มือขวาจับ
นี่
จับเต็มมือเลยนะครับแล้วก็ ขาซ้ายเขี่ยตรงเท้า
อ่าลองดูครับว่าจะขึ้นช้างได้ไหมครับ ในแบบของเรานะครับ ครับจับด้วยครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ อ่ายืนนิดนึงโยกนิดนึงครับโยกนิดนึงอ่า <laughs> อ่าดีดตัวนิดนึงครับโอเคครับ เอาเอา เอาโอเคครับ โอ้ ขึ้นจนได้เลยนะครับ โอ้กว่าจะขึ้นได้นะครับ ความพยายามต้อง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ทางนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมุมนั้นเขาจะถ่ายรูปอยู่นะครับ จะต้องถ่าย ทำอยู่นะครับ
มาเลยจ้ะสี่สามสอง เท่เท่
เรามาเก็บภาพนะคะ
ก็บันทึกภาพอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะไปโปรโมทแบบไหนนะคะต้องรอติดตามนะคะ
โอเคครับโอ้พอพลายหนุ่มเสกของเราทำตามคำสั่งทุกอย่างเลยนะครับ ดีมากนะครับ ผ่านนะครับช็อตนี้ อ่า
แสดงนะคะนักแสดงนะคะ
สี่สามสองชูงวง
อ่าโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย
ชูงวงหน่อยเร็ว
โชว์งวงหน่อยอือ โอเคครับ สวยครับสวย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 
อ่ะเอาวุธออกแล้วใส่วุธ โอเค
เสียงอะนะก็มวยโยนอาหารอาจารย์
ชูงวงหน่อย ชูงวงหน่อย ดีมาก
โอ้โหผ่านครับผ่าน ดูครับดูนี่คือนักแสดงตัวจริงนะครับอ่าไม่ต้องมีคนกำกับนะครับ แค่บอกก็พอ
นั่งอยู่อะไร
กำกับ <laughs> แล้วก็โบกแล้ว
ไม่ใช่กำกับใช่ไหมนั่งเฉย
นั่งเฉยๆนะครับ ก็มีเสียงบ้างครับ ในการบอกพ่อพลายหนุ่มเสกครับ คือการ สื่อสารซึ่งกันและกันนะครับ กับการแสดงนะครับ อ่าเวลาลงก็หันลงมาครับ หันหลังลง
หันหลังลง
หันหลังลงเดี๋ยวก็เขาจะขารับเองครับ
จับหูเหมือนเดิม
จับหูด้วย
จะลงได้ใช่ไหม
ยังยังไม่เลย
อ่า
เสร็จแล้วได้ครับลงได้เลยครับ
อ่า
พ่อพี่แล้วก็พี่เขายืนรอๆสามคน
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับ จัดไปครับ
จับจับข้างบนก่อนก็ได้
เออ
ครับผมไปเลยเด้อตอนลงอ้าวค่อยๆลง
หันหลังมาครับหันหลัง
ขึ้นได้แล้วจะลงยังไงอ้าว
จะลงยังไงดีเนาะ
นั่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะให้ช้างนอน
พิจารณาอยู่นานนะ
ไหลลงอ่ะพี่หรือว่าไงอ่ะ
เขาจะเอาขารับเหมือนเดิมนะครับ
ขาเขาก็จะรับเหมือนเดิมที่ส่งเรา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะให้ช้างนอนดีกว่ามันจะง่ายกว่า
โอเคได้เลย
โอเคครับมันจะง่ายกว่านะครับ อ่าพอพลายหนุ่มเสกของเราทำตาม อ่า คำบอกนะครับ ไม่ใช่คำสั่ง
สั่งคำสั่ง
อ๋อดูครับ อ่า
เดี๋ยวยังไม่แบบสักนี่ก็จะภาพเป็นก็ได้นะ
อย่างนี้ก็ดีครับ มีละให้ให้มีหลาย ๆ ภาพนะครับ
ภาพนะจะได้ภาพสวย
เอาหันหลังลงไปทางนู้นเลยครับ จับหูเหมือนเดิม
นั่นแหละจะ โอเคครับ โอเค
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วนะครับ
ๆก็เก็บภาพเสร็จแล้วนะคะ
อ่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรา
ยืนตรงไหนครับ
อาจะยืนเท่ๆกับเขานะครับ
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็ ต่อนี้นะครับจะไปยืนเท่ๆกับเขาครับใกล้จะจะจะจบงานแล้วนะครับ
ปิดช่องนี้เพื่อจะไปช่องนั้นนะคะ
ได้
นี่กี่นาทีแล้ว
หกกว่าแล้วนะครับ
แคบตายใกล้ไหม
อ่าเรามาต่อที่ช่องพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
พี่นั่งนี่
อ่ะพ่อลูกก็แต่งตัวคล้ายกันนะคะ วันนี้ แบบไม่ได้นัดหมายนะคะ
พ่อไปเอาลงมาก่อนดีกว่าลง
อ้าว
พ่อเดินหน้าพี่พี่ขึ้นมานะพ่อเดินหน้าอ่ะ
หมอลงลูก
โอเค
อ้าว
ห้าสี่สามสองยิ้มนะครับ
อ่า
อ่ะลั่นเลยลั่นเลยลั่นเลยมองกล้องนี้ครับสี่สี่สามสองยิ้ม
ภาพอยู่นะคะ
อ่ะนิ่งอย่างเดียวเลยโอเคนิ่งสี่สามสองแล้วยิ้มนะครับพ่อมองกล้องนี้นะครับ สี่สามสองยิ้ม
อืมพ่อพลายหนุ่มเสกก็ให้ความร่วมมือดีมากนะคะ โชว์มือ ได้อย่างนิ่ง
โอเค
ทำนิ่งนะหนึ่งสองสาม
วิดีโออยู่นะอ่ะโอเคเรียบร้อยครับ
อืมเรียบร้อยนะคะวันนี้ถือว่าเป็นการเสร็จงานนะคะ การถ่ายทำอ่าเพื่อโปรโมท การท่องเที่ยวนะคะ น่าจะเป็นของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
มีถ่ายอะไรไหมครับพี่
หมดแล้วครับพี่
หรือว่าถ่ายรวมไหม
อ๋อถ่ายลงผม
อ่ารวมทุกคน
เอาใครอยากนั่งงานถ่ายก็ได้นะ
หรือว่าใครจะนั่งงานถ่ายรูปไว้ที่ระลึกก็ได้
มามาจาวมา
ได้
เฮ้ยผมกลับเอาดิผมกลับเอาหน่อย ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ เซ ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับรางวัลมาแล้วขอบคุณครับก่อน ครับ ครับ ครับผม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 ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับที่ใช้บริการมีอะไรก็แวะมาครับ
อ่าตอนนี้ก็ถ่ายแบบ แป๊บเดียวนะคะ น่าจะมีรายการไปถ่ายทำที่อื่นอีกนะคะ
พ่อตัวนี้ถ้าที่ตัดเสร็จอ่ะที่ติดต่อกับพี่ผู้หญิงไว้ไว้รอเลยเขาเป็นไกด์แล้วเขาจะส่งคลิปวิดีโอมาให้ ครับเหมือนเขาเหมือนเขารี ทำให้ไกด์แบบได้รับความสนใจมากขึ้นครับการท่องเที่ยวมัน drop ลงก็เลยอยากทำให้ไกด์แบบเข้ามาแต่ละที่คือสุดเลย
ให้ติดต่อ
ที่ที่ติดต่อพี่นะพี่นะแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งคลิปถ้าเกิดตัดเสร็จแล้วก็พี่
วันนา
วันนาที่วัดป่าเจียนบอก
เออวันนา สุวรรณาหนองบัวนั่นแหละ
เข้าไปในเมืองครับเดี๋ยวต่ออยู่
อ๋อทีมงานก็จะไปถ่ายทำต่อนะคะ อืม ส่วนตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ กับการเป็นนายแบบชั่วคราวนะคะ แวบๆหรือท่านใดสนใจอยากมาแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ อยากมานั่งงานสัมผัสกับช้าง อยากมาถ่ายแบบแบบนี้ก็ติดต่อได้ค่ะ
วันพุธ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องพลายหนุ่มเสกนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ